แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับฉันหลวมตัวไปส่งมาตรา39เพราะไม่เข้าใจระบบนะครับพอมารู้ตัวอีกทีก็ส่งมาจะ30ปีแล้ว แล้วก็บำนาญที่ได้รับอาจจะได้น้อยนะครับ คลิปนี้มาแชร์ประสบการณ์กันครับ คลิปแชร์ประสบการณ์เนี่ยผมตั้งใจที่จะทำขึ้นเนี่ยเพื่อแชร์มุมมองและประสบการณ์นะครับที่เกิดขึ้นกับเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมที่ ทุกคนได้พบเจอนะซึ่งอาจจะแตกต่างอาจจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันนะครับก็สามารถแชร์กันเข้ามาได้จะคิดเห็นแตกต่างกันหรือคิดเห็นเหมือนกันก็แชร์มาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูกัน ขออนุญาตอ่านหน่อยนะครับอ่านให้รอบหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเล็กน้อยนะครับ ฉันนี่แหละคนหนึ่งที่หลวมตัวไปส่งมาตรา39เพราะความไม่เข้าใจระบบพอมารู้ตัวกำลังโดนประกันสังคมเอาเปรียบอยู่ก็ส่งมาจะได้30ปีแล้วนะครับอีกไม่ถึงปีก็จะครบ55แล้วเสียเงินไปไม่ใช่น้อยเลยพอจะได้คืนบ้างไม่ต่างอะไรกับขอทานที่รอเศษเงินทั้งที่มันคือเงินของเราทั้งนั้นโคตรไม่ยุติธรรมเลยนะครับ เป็นความเห็นแล้วก็ความน้อยเนื้อต่ำใจเล็กน้อยนะครับที่ เกิดขึ้นกับคนที่โดนคือถ้า ผมเอาตัวผมเข้าไปแล้วก็ เจอเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยผมก็คงจะคิดในมุมนี้เหมือนกันนะว่าเฮ้ย เสียดายจังเลย นะครับเสียดายจังเลยไม่น่าส่งเลยเพราะว่า ได้คือคาดหวังว่าจะได้บำนาญที่เยอะนะครับแต่กลับกลายเป็นได้บำนาญที่น้อยลงนะครับ เพราะด้วยตัวเงื่อนไข60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยนะครับที่เขายึด60เดือนเนี่ย เฉลี่ยล่าสุดเอามาคิดคำนวณเป็นฐานเงินเอามาเป็นฐานเงินสมทบ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยแล้วก็มาคำนวณเป็นบำนาญที่จะให้เรานะครับในตอนอายุ55นะครับ ฐานเนี้ยมันมีปัญหาตรงที่เมื่อเรานะครับ ไปส่งมาตรา39ในช่วง60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับไม่ว่าจะส่งเดือนไหนก็แล้วแต่หรือส่งทั้งเดือนยิ่งแล้วหนักเข้าไปใหญ่เนี่ย มันก็ทำให้เวลาฐานเงินสมทบมาคำนวณเนี่ย มันมีฐานเงินสมทบของมาตรา39ผสมอยู่ในนั้น ยิ่งส่งมากมากเท่าไหร่โดยเฉพาะถ้าใครส่งมาเต็ม5ปี6ปีเงี้ย ยิ่งทำให้ ฐาน มันเหลือแค่ 4,800 แล้วก็เป็นผลเวลาคำนวณได้บำนาญหลักร้อยนะครับหลักพันต้นพันกว่าบาทนิดๆแทนที่จะได้หลัก 4-5 พัน นะครับหรือ 6,000 บางคน แต่ได้แค่นั้นเอง มันทำให้ ไม่ยุติธรรม นะครับสำหรับใครที่ทำงานมานาน นะครับแล้วมันมีเหตุให้ออกอ่ะคือบางคนน่ะ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำงานไปจนครบจนเกษียณจนอายุ60 55 60หรอก บางคนมันมีสาเหตุให้ต้องออกจากงานก่อนอายุ50ด้วยซ้ำไปหรือออกจากงานก่อนอายุ55 60ด้วยซ้ำไปพอออกจากงานปุ๊บ เขาเหล่านั้นก็หวังว่าการส่งประกันสังคมเนี่ยมันจะช่วยนะครับ ทำให้ประกันสังคมไม่หายไป นะเขาก็เลือกที่จะส่งมาตราประกันสังคมมาตราภาคสมัครใจนะครับมาตรา39พอส่งไปปั๊บนะครับ พอส่งไปปั๊บสัก5ปี6ปี ออกมาปุ๊บยื่นขอบำนาญกะว่าเอ้ยเราก็ทำงานมานาน นะครับน่าจะได้บำนาญเยอะอยู่ปรากฏว่าบำนาญที่ได้รับน้อยนะครับกว่าที่ควรจะเป็น ผลลัพธ์ที่ทำให้บำนาญน้อยลง นะครับก็มาจากตัวฐานเงินสมทบนี่แหละ พอได้บำนาญน้อยลงจะกลับไปแก้ไขอะไรมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วการกลับไปแก้ไข มีวิธีการเดียวคือการ กลับไปทำงาน ถามว่าคนอายุเยอะๆเนี่ย55เนี่ยกลับไปทำงานได้ไหม น้อยนะครับน้อยที่จะรับอายุเยอะขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันกลับตัวไม่ได้ แล้วก็ทำงานก็ต้องจำใจยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็รู้สึกโกรธตัวเองนะครับหลายท่านอาจจะโกรธตัวเองและหลายท่านเป็นปัญหาแบบนี้เยอะ พอสมควรนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่หนักใจเพราะนั้น ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้นอกจากจะแชร์ความรู้ประสบการณ์ นะครับให้ทุกๆท่านได้รับรู้รับทราบนะครับอย่างน้อยใครที่ ยังไม่ได้เข้านะครับจะได้มีการคิดวิเคราะห์ก่อน คือมาตรา39ไม่ใช่ไม่ดีนะ มาตรา39ถ้าใครหวัง ที่จะเข้าไปเพื่ออยากได้สิทธิประโยชน์คุณตอบโจทย์นะครับอันนั้นคือตอบโจทย์เลยนะอยากได้สิทธิประโยชน์ในเรื่องของเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลนะครับต่อจากมาตรา33มาตรา39ตอบโจทย์มากแล้วมีหลายขั้นก็เลือกแบบนั้นด้วยแล้วก็ คุ้มค่านะเพราะว่าบางคนอาจจะเจ็บป่วยบ่อย นะครับเขาก็คุ้มค่าในเรื่องค่ารักษาต่างๆเขาก็ไม่สนเรื่องบำนาญเท่าไหร่จะได้เท่าไหร่ก็ เท่ากันไม่เป็นไรเขาเลือกแบบนี้แต่บางคนไม่ได้เลือกไงบางคนหวังบำนาญแต่เข้าใจผิด ไม่เข้าใจระบบต่างๆไม่เข้าใจวิธีการคิดวิธีการคำนวณ เขาก็ไปส่งมาตรา39ซะ นะครับ พอผลสุดท้ายมารู้อีกทีก็ตอนยื่นรับบำนาญ ก็กลับตัวไม่ได้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยสำหรับใครเข้ามาใหม่ก็จะได้รู้นะครับรับรู้รับทราบ แล้วก็เลือกได้ถูกนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะใครอยากแชร์ประสบการณ์อะไรมาเกี่ยวกับประกันสังคมก็แชร์กันเข้ามาได้เลยนะครับยินดีครับสวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ SSO ไทย สแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ